หลังจากที่เราทำคอนเทนต์นอนในรถไปนะคะ ก็มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าทำไมเราไม่ซื้อรถบ้านไปเลยเอาบอกก่อนว่ารถที่เราใช้อยู่เป็น Toyota Vellfire ปี 2010 นะคะ เป็นรถเก่าแล้วไม่ใช่รถใหม่อะไรนะคะ ทุกคนเราแค่ติดแอร์แล้วก็ติดแบตลิเธียมนะคะ ก็คือสามารถดับเครื่องแล้วก็ใช้ไฟจากแบตลิเธียม เพื่อเป็นการเปิดแอร์ได้เลยค่ะ ซึ่งตัวแบตมันมีให้เลือกหลายขนาดมาก เราเลือกที่มันสามารถนอนได้ประมาณ 4 คืนนะคะ ทุกคน ก็รวมแอร์รวมแบตแล้วนะคะ ประมาณ 57,000 บาทประมาณนี้ เบาะแล้วก็ไปทำมาใหม่ใช่ไหมคะ สามารถพับนั่งได้พับนอนได้ก็คือโอลานการเบาะที่เชียงใหม่นะคะ ที่เราไปทำราคาเบาะที่เราไปทำก็ประมาณ 9,000 บาทค่ะ ซึ่งความที่เราอะยังต้องทำงานอยู่นะคะยังต้องเข้าเมืองก็เลยไม่สะดวกที่จะมีรถบ้านเพราะว่ารถบ้านมันหนักมากนะทุกคนแบบหลายตันมากอะแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็คันใหญ่ขึ้นห้างไม่ค่อยได้ ซึ่งเรายังต้องไปแบบถ่ายงานรีวิวอะไรในห้างอยู่แบบนี้ค่ะ มันเป็นการดีไซน์สไตล์รถที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากกว่านะคะ ทุกคนที่เหมาะจะมีรถคันเดียว ซึ่งเข้าเมืองบ้างเข้าป่ามั่งนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ใช่สายลุยอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่ออฟโรดขนาดนั้นเนาะทุกคนก็เลย Toyota Vellfire ก็เลยตอบโจทย์เราเพราะว่ามันสามารถนั่งได้7ที่นั่งด้วย แล้วเรื่องต่อภาษีคือต่อภาษีปกติเพราะว่ารถเราเป็นรถป้ายดำแล้วก็ไม่ใช่รถตู้นะคะ คือรถป้ายดำมันเป็นรถที่ไม่เกิน7ที่นั่งอะทุกคนก็พี่เจก็แต่งรถให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ที่เรามีนะคะ อย่างอันเนี้ยด้ามาทำงานนะคะ นอกสถานที่ด้าก็เปิดแอร์แล้วก็นั่งทำงานพี่เจก็ออกไปถ่ายงานด้าก็ตัดต่องานพากย์เสียงอะไรอย่างนี้ในรถ ซึ่งสำหรับด้ากับพี่เจมันตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วตัวด้าเองไม่ได้ขายของนะคะด้าก็แค่เป็นคนที่ใช้งานจริงรีวิวจริง แล้วก็ออกเงินเองทุกตัวเลยนะคะ ทุกคนเผื่อแบบว่าใครมาดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็บอกพิกัดไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำรถนอนได้แบบด้านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ